ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกระผมนายนัทนะครับคนดีคนเดิมนะครับทุกท่านกำลังรับชมอยู่กับช่องป๋านัทซัดโต๊ะนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป๋านัทซัดโต๊ะนะครับ ช่องนี้บอกเลยมีไว้เพื่อให้ดูเทคนิคการซัดโต๊ะนะครับโดยเฉพาะ สล็อตนะครับเกมสล็อตนะครับจากทางสล็อตโจ๊กเกอร์ มาดูกันวันนี้เราจะซัดเกมไหนนะครับวันนี้เราจะซัด แปะแมวนะจ๊ะใครเชนเหมือนเดิมนะครับกำลังติดใจกับอันนี้นะครับแล้วก็นี่เลยแน่นอนติดใจกับยูฟ่าชัวร์มั่นใจเบิกถอนได้ 1,000% นะครับโอ้มันทะลุ 100% ไปอีกไม่ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีมั่วไม่มีซั่วแน่นอนนะครับถ้าสนใจทักไปได้เลยนะครับที่แอดชัวชัวนะครับแอดชัวชัวนะ อ้าวป๋านัทแนะนำนะครับเพราะฉะนั้นไปเลยนอกจากแนะนำให้ไปเล่นกับยูฟ่าชัวร์แล้วแนะนำให้เล่นตามแนวทางนะครับแนวทางของป๋านัทคือต้องเหมือนเย่อกับปลานะอ่านหน้าด้วยอ่านหน้าสล็อตอ่านหน้าดูว่ามันออกอะไรนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มลด bet เพิ่มลด bet ไปเรื่อยๆนะครับเอาให้ระบบมันงงเอาให้ข้อมูลมันงงนะครับ อ้าวต่อเนื่องนะต่อเนื่องยูฟ่าชัวร์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับยูฟ่าชัวร์นะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับผมเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเข้าเลยโหเกือบแล้ว เอาขอโปรโมทก่อนตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับโบนัส 100% นะจ๊ะ 100% ถ้าเกิดสมมุติว่าฝาก50ได้ไปเลยอีก50นะครับโบนัสนะครับฝาก100ได้โบนัสอีก100เฮ้ยโหอัพเลยเป็นไงโอ้เข้าแล้ว โอ้สุดยอด ยังพูดโบนัสไม่จบเลยเราเข้าโบนัสได้ free spin แล้วเฮ้ย โอ้ รวดเร็วมาก มา10 spin ดูดิว่าจะได้อะไรเข้า400นะเพิ่งหมุนไปได้แค่40กว่าบาทเองฮะโอ้โหทะลัก 300-400แล้วจ้า500แล้วจ้าโอ้ย สุด มาขอแค่ก้อนทองขอแค่ไก่นี่แหละเดี๋ยวจะรับให้ดูก้อนทองไก่เหรียญทองเอาหมดมาแล้วมาแล้ว ประทัดแตกคูณไป ได้ไก่กระตากมาเป็นตัวคูณนะ ดูไปยาวๆสวยๆ ตอนนี้ไม่ต้องเยอะแล้ว เพราะว่าเข้า free spin เรียบร้อย อ้าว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  โอ้ขอสวยๆอีกที เอาก็ยังโอเคนะโอเคใช้ได้อยู่ ได้มา800ใช้เงินหมุนไปแค่40อ่ะได้มา800อ่ะคิดดูดิ โอ้ยพอเถอะพ่ออ้าวโอเคสบายๆครับหมุนแค่ครั้งละ7.50 บาท แต่ได้ออกมา 1,100นะเข้ามา400ใช้เงินไป40ออกมา 1,100เอาคิดดูแล้วกันว่าคุ้มแค่ไหนดีกับคริปโตอีกใครจะพุ่งใครจะอ่านกราฟอะไรอ่านไปป๋านัทไม่อ่านแล้วแต่ป๋านัทมานี้ดีกว่ามาอ่านหน้าอาแปะดีกว่าอ้าวโอเคนะครับวันนี้ก็เยี่ยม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 นะครับอย่าลืมนะจ๊ะยูฟ่าชัวร์นะจ๊ะมั่นใจเบิกถอนได้ 1,000% ตอนนี้มีโปรโมชั่นสมาชิกใหม่โบนัส 100% ด้วยนะครับสนใจไปสอบถามกันนะวันนี้ไปก่อนครับ